ผลงานมื้อนี้เด้นี่พี่น้องค่ะ ฮอดบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว อันนี้ของตาพองเด้อนี่เด้อ ตาพองก็ได้เยอะคือเก่า ถึงบ้านแล้ว หาหน่อไม้มาไว้เฮ็ดกินโดน โอ้ ติบน้ำว่าแต่เอาหน่อยก็ยังหนักคือเก่าอยู่ดิพ่อ เนี่ยของตาพองอ่ะ เอ้ย เอ้ย พ่อ หลีกทางเด้อ เหมียว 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 แล่นลัดปานลูกปานหลาน หลีกทางเด้อ อันนี้ของยายจีน ของยายจีนเด้อนี่เด้อ ได้สามถุงยาง ว่านะ ว่านะ ได้สามถุง เยอะมาก สวยมาก หน่อไม้สดสวย หน่อไม้สวยสวย โอ้ โอ้ โอ้โห ได้เยอะอยู่พี่น้อง ได้เด้อ เยอะ เยอะ สงสัยพอละเที่ยวนี่ ดูสิพี่น้อง ผลงานมื้อนี้เด้นี่ สองเฒ่าตายาย ผลงานวันนี้